อืม ปาดพี่น้อง แจ่วเพี้ยเนาะ อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับสาวนุชเนาะ มื้อนี้สาวนุชก็ได้ลวกจิ้มเนื้อเนาะพี่น้องเนื้อวัวเนาะพี่น้อง อันนี้สามสิบขีดลวก กับแจ่วเพี้ยขมๆเฮาเลยเนาะนี่นี่เลยจ้ะ อืม ขมอำลำ มาแซ่บแล้วเนาะจ้า อืม ปาดพี่น้อง แจ่วเพี้ยเนาะ อืม แซ่บเนาะ อันนี้ตับนะจ๊ะ โหระพาเนาะ อืม กรอบกรุบๆเลยพี่น้อง กะหล่ำเนาะจ้ะ อืม ลองเบิ่งเนื้อ อืม คือก็ลวกใส่อัน ตะไคร้ใบมะกรูดนำเนาะจ้ะพี่น้องมันสิได้หอมแหน่เนาะ อืม อืม อยากสิยำยากแน่เนาะพี่น้องเนื้อ <laughs> เบิ่งสีบักพริกพี่น้อง อืม แบบนัว อืม อืม กรอบบ่พี่น้องอืม อืมตับ ใส่ลูกโดดนำจักหน่อย พริกขี้หนู อืม อยากแหลกเลยเนาะพี่น้องเนื้อเนาะ อืม โหระพาจ้ะ อืม อืมพี่น้อง อืมตับหวาน ลองมึงเนื้อก่อน เนี่ยมึงเนี่ยจักหน่อยได้พี่น้อง อืม อยากสิเหนียวหยำโดนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ <laughs> อืมพี่น้อง ใบมะกรูดเนาะ หอม ใส่โหระพาลงไปนะพี่น้อง หอมเข้ากันคัก แจ่วกันทั้งขมทั้งแซ่บเนาะ อืม ตับนี่แบบหวานเลยพี่น้อง อืม แซ่บทั้งเผ็ดเข้ากันคักเลย อืม เอาละเนาะจ้าพี่น้อง สาวนุชก็ ขอขอบคุณนะจ้า พี่น้องที่เพิ่นเข้า มาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์สาวนุชเนาะ มาเป็นกำลังใจให้สาวนุชเนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าพี่น้อง สาวนุชก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละเนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า